นี่คือเหตุเพลิงไหม้ที่ลุกไหม้อย่างรุนแรงอาคารบ้านเรือนของประชาชนหลายหลังเลยนะคะที่สื่อท้องถิ่นของญี่ปุ่นรายงานเกิดเหตุเพลิงไหม้รุนแรงในเมืองโออิตะจังหวัดโออิตะทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น มีผู้สูญหายหนึ่งคนอพยพประชาชนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคนในเขตซางาโนเซกิเมืองโออิตะอาคารบ้านเรือนกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหลังถูกเผาทำลายและไฟก็ลามไปยังพื้นที่ป่าใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุด้วย สำหรับเมืองโออิตะอยู่ห่างจากกรุงโตเกียวเมืองหลวงของญี่ปุ่นไปทางตะวันตกเฉียงใต้ราวๆเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรค่ะ
ด้านสำนักบริหารจัดการอัคคีภัยและภัยพิบัติของญี่ปุ่นรายงานนะคะว่าเหตุเพลิงไหม้เริ่มขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้ค่ะก็ตรงกับบ่ายสามสี่สิบวันเดียวกันตามเวลาในประเทศไทยนะคะมีผู้สูญหายหนึ่งคนซึ่งล่าสุดยังไม่พบตัวค่ะสาเหตุของไฟไหม้ก็ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วอย่างสมบูรณ์เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะคะก็ตรงกับเวลาประมาณ เก้านาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยมีภาพมุมสูงที่มองเห็นจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นย่านชุมชนตั้งอยู่ริมทะเลกลุ่มควันสีเทาก็ยังลอยคุกรุ่นอยู่จากจุดเกิดเหตุที่ควบคุมเพลิงได้แล้วค่ะ